อยากทำเป็นคู่ก็ทำนะจ๊ะ ฮัลโหลโฟแกนสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะป้าย่าอยาก กินปาท่องโก๋เนาะก็เลยไปให้ลุงไปซื้อที่ปากซอย <laughs> ไม่ใช่นะคะ นี่เคยทำคลิปมาแล้วนะคะ ตัวนี้เลยพระเอกนะคะ แผ่นแป้งสำเร็จรูปของ พิซซ่านะคะ เนี่ยป้าย่าก็เอามาทอดนะ ก็ขอขอบคุณความรู้ดีๆใน Google นะคะ เราก็ได้กินของอร่อยๆ เหมือนอยู่ที่บ้านเนาะ หย่อนลงไป เบิ่งเด้อ สีใหญ่บ่ เคยทอดให้ลุงกินแล้วเนาะกับแม่ย่ากับพ่อปู่เขาก็ชอบกันนะ พองดีๆนะยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้ออื่นป้าย่าลองแล้วนะ ถูกก็จริงแต่ไม่พองนะ ไม่กรุบกรอบเหมือนยี่ห้อนี้นะจ๊ะ อยากทำเป็นคู่ก็ทำนะจ๊ะ นี่ ก็ได้เป็นคู่ แต่เป็นคู่ไม่ค่อยพอง เนี่ย ชุดหนึ่งเนี่ยกินได้หลายคนนะจ๊ะ นะ อิ่มกันเลยแหละ ทอดเสร็จแล้วก็ต้องมีนี่เลยนะคะ นมข้นหวาน บ่มีตามะลินะจ๊ะ <laughs> ของเมืองจีนนะจ๊ะ อ่ะ พร้อมแล้ว <laughs> วันนี้ทอดไม่สวยนะจ๊ะ <laughs> สงสัยน้ำมันร้อนไป เนี่ยจ้ะ มาเร็ว นี่ ไปเอาไปให้ลุง ลุงเอากาแฟไปเสิร์ฟป้า สวัสดีครับ
อร่อยไหม อร่อยมาก อร่อยมากๆอีกแล้ว
เพื่อนบ้านทำความสะอาด ระเบียงบ้านไว้นั่งแล้วนะจ๊ะ มาจ้า กินข้าว กินข้าวเที่ยง แจ่วปลาร้า กับผักอีโฮมลวกนึ่งไว้ เอามาลวกใหม่เนาะ มาอุ่นจ้ะ เอามาอุ่น ปั้นเอา ข้าวเจ้านี่แหละ แต่ว่า <laughs> มันปั้นได้ไหมพี่น้อง กินเสร็จแล้วก็สิออกไปเก็บหญ้าเก็บหน้าบ้านนะจ้า ไปเก็บหญ้าแห้งๆ เพื่อนบ้านเพิ่นเฮ็ดแล้ว เจ้าของยังบ่เฮ็ด <laughs> แจ่วปลาร้าแม่บางอ่อนคือเก่าจ้า แซ่บ <laughs> เมื่อวานนี้ทอดหมูให้ลุงเนาะ เหลือจ้า เลยเอามากิน ถ้าเว้าอีสานแน่นี่ พี่น้องโลดเนาะ <laughs> จักผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องนำฮักนำแน่
ป้าย่าได้ฤกษ์ออกมาเก็บกวาดสวนดอกไม้นะคะ ปีนี้กะจะลงสวนผักด้วยค่ะ ก็ต้องทำทุกปีนะคะ ต้องเคลียร์ของเก่าออกค่ะ เพื่อที่จะให้ของใหม่เกิดขึ้นมานะคะ เก็บผัก ผักอะไรนะ อันนี้ผัก หญ้าเอ็นยืดนะจ๊ะ เก็บผัก เก็บหญ้า เก็บหญ้าในสวนนี่แหละจ้ะ ไม่ต้องไปไกล พอแล้วหญ้าเอ็นยืด แล้วก็ไปดูผัก ดูต้นมะเขือเทศ ต้นพริก อันนี้พริกปาปริก้าใหญ่นะจ๊ะ เป็นลูกแล้ว ป้าย่าขนมาตากแดดหน่อย เพราะว่าป้าย่าเอาไว้ในร่ม นี่พริกบ้านเรานะ ไม่รู้จะได้กินไหม เดี๋ยวต้องเอาไปแยกกระถาง ดึงเลยแล้วกัน เนี่ยดู รากมันยาวนะ ป้าย่าถอนหมดเลยแล้วกันนะ ค่อยเอาไปล้างเอา ดู ถอนอย่างนี้เลยแล้วกัน เอาตะกร้าผักอยู่ไหน เนี่ย รากมันแก่แล้วนะจ๊ะ ตอนมันเป็นรากเล็กๆ ป้าย่าก็ไม่ได้มาดูมันเนาะ เอ้า เด็ดอย่างนี้เลยเพื่อนๆ ต้นเล็กๆก็เสียดายนะเนี่ย เอาไปกินกับลาบเนาะ เผื่อลุงได้ปลามาก็จะกินกับป่นปลา
เนี่ยสะอาด ใช้ปุ๋ยคอกนะจ๊ะ กินได้สบายบือเลย ปลูกเอง อันนี้ ทิ้งมันไป เดี๋ยว นี่ ได้แล้ว แรดดิชสีขาวกับแรดดิชสีแดง <laughs> หัวแรดดิช เดี๋ยวไปเก็บผักชี